โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนายต้า ตอนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ ผมมากับน้องคนหนึ่งเขาชื่อว่าอะไร
แก่ง
อะไรนะ
ชื่อหนูแก่งครับผมครับ
หนูหนูเก่ง
คือ
เอาซะแบบตัวเล็กเลย
เออ
จริงๆตัวไม่น่าเล็กนะ แล้วก็เข้ามาเลยนะฮะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมอะไรวะ One Piece Hot Fight นั่นเอง ก็ไม่รู้อารมณ์ไหนฮะ อยากต่อยกับน้อง <laughs> เอาระดับ ต้องระดับโหดสุดแล้ว นี่ normal เกมนี้เป็นเกมสอง player แล้วก็ one player เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสักครู่ฮะ ภาพแม่งเร็วมากฮะ ระดับ normal
Normal อะ
ก็ผมจะเลือกเป็นตัวตัวโปรดผมนั่นเองพ่อหนุ่มชาวหืน <laughs> ซันจิ นะ ก็ส่วนน้องผมเลือกเลย ไม่ใช่น้องแท้นะฮะน้องน้อง
ตอนนี้ผมก็จะเลือก เออนี่นะ ชื่อว่าตาเหี่ยวนะครับ
มีมีฮอก
บีฮอกครับผม
มีมีฮอก <laughs> มีฮอก
มิฮอก ไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมชอบเรียกว่าบิฮอกครับผมผมชอบเรียกว่าบีฮอกไม่รู้เป็นไรนะฮะ
เล่นไง เล่นไงวะเนี่ย
เล่นยังไงวะเล่นยังไงเนี่ย
เล่นไงเล่นยังไง
เล่นยังไงอ่ะผมเล่นยังไงไม่รู้พี่ต้าโอ้โห
ยังไง ไก่เลยโอ้ยเออต่อยเตะต่อยเตะ
โอ้โห อ่ะไม่ได้ผมตัวไหนครับผมเนี่ย
ฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้
เอาพี่ต้าผมมีคนเหรอ
เฮ้ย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 
พี่ต้าพี่ต้าเตะใคร
ไม่ได้เตะ
แล้วใครเตะผม
ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆขอเอาเมาส์ออกก่อน
จะตาย
โอเค
เรือ
อ้าว
ไอ้ห่าแล้วคุณครู
มันเปิดโหมดอ่ะ ไอ
ตอนนี้ผมก็ตายแล้วนะครับ
ไอหัวมด
ตอนนี้มันก็ตายแล้วนะครับเพราะว่า
มันโหดกันมาก
ผมตายด้วย
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ผมตายด้วยฝีมือของลูฟี่มังกี้ดีหมวกฟางนะครับผม
แม่งเกิดขึ้นเร็วมากนะท่านผู้ชม
เร็วจริงๆครับผมแทบตามไม่ทันครับผมใช่ไหมพี่ต้า
จะตายเอื้อตาย มันชนะเฉยเลย อ้าวอ้าวอ้าว
อ่าทีเดียวตายแล้วครับผม
ไม่น่าเดิน
ไม่น่าเดินไปไกลเลยฮะ
What
What the fuck
เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนอ๋ออะไรเนี่ย
อ้าว
Winner ทำไมเป็นมีฮอกวะ
ทำไมอะบีฮอกอะไรครับ
เราเราไม่ ไม่สู้ ออกมาก่อน ก็เกมนี้อย่างที่เห็นระดับความโหดแล้วนะฮะ
ตอนนี้ผมก็
ผมจะเล่นเป็นไอหัวมอสฮะ
ตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็นไอคิวมัวนะครับผม
มาเป็นคู่กัดเลย แต่คู่กัดก็อาจกลายเป็นคู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ได้
นี่ครับอืม
ก็มา
อดีตเจ็ดเทพโจรสลัดโคโคได
คอโคเหรอฮะ
โคโคไดโคอะไรอะไรโคโคไดอะไรไม่
ทำไมมันรู้สึกแหลกๆจัง
มันดีแล้วเนี่ยอะไรล่ะ
แหลกแหลกมากแหลกมาก
แต่ก็มันดีนะครับพี่ยา
ภาพแม่งวาร์ป
อือหือโอ้โหนี่มันสุดๆเลย วันนี้ตะลึงเลยฮะ
นะฮะสักครู่สักครู่สักครู่
กูนะครับผม
เออ ก็เมื่อกี้มีเกิดอาการภาพบั๊ก
ภาพบั๊กการแบบว่านี่นะครับ
ชั่วครู่ ภาพแม่งวาร์ปนะฮะ ก็แบบ
ไอ้คู่จินกันมากครับคู่นี้ โอ้โหบัวเอ็มเอ็มมันอยู่นี่ไหมครับนะครับแฟน
ในในในการ์ตูนนะฮะจะไม่เตะผู้หญิง
แฟนผมเองนะครับ อุ้ยขาไม่ตายผมผมนะพี่
ไม่ให้
พี่ต้าช่วยหน่อยเร็ว
ภาพแม่งวาร์ป
ไม่เป็นไรอันนี้
โอ้ย
เออจะลืมไปนะฟันจีไม่แต่ผู้หญิงกินดีนะ
ในเกมไม่ใช่
ในเกมไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องนี่ไม่ใช่เรื่อง
ภาพมันวาร์ปเหลือเกิน
โดนใจพี่เหลือเกิน
นะฮะ เมื่อกี้
นามิจัง
ดูเขาเตะนะดูเขาเตะ
น้ำคุณนามิเอก อย่าเข้ามาใกล้แฟนฉันนะมาใกล้ๆเลย
ใช่แฟนหรือไงฮะ ไอคิวม้วน
อือหือ อะไรเลยหัวบอส ไอหัวบอสมาเอ้ย
โอ้ยมันคอมโบ
ไปไกลๆเลยเจ้าหัวบอส โอ้โห ผมโดนผู้หญิงฟ้านี่ผมจะจะร้องไห้เฮ้ยจะ What the fuck
กันโว้ย
เฮ้ยพี่ต้าพี่ต้าถ้า
อี ย
เฮ้ยเฮียแล้ว พี่ต้าทำไงครับถ้าไม่ตาทำไงครับพี่ ผมอะ
อะ
อือหือ
อะไรเทมโปเทมโป
เทมโปเทมมะอะไรวะ มันจะเทมโปแต่มันเทมเมอร์
อย่าอะ what
What the fuck
เออ วิชาสามดาบ
กูใช้เตะก็ได้ แล้ว
อ้า
ไอ้โอ้โหเสียชื่อที่ผาโดนผู้หญิงเตะโอ้โห
โอ้ย
วันนี้ตะลึง ร่างนี่กระเด็นเลย
ว้าย
นาคุณนามิ อือหือ
อี
นี่ช่วยกันเตะอุ้มฝันนะฮะ เอ้ยอุ้มมันไส้ เอ้ย
ภาพภาพรู้สึกแหลกมาก
ว่ามันไส้เหี้ย อือหือ ที่สองครับผม
จะต้องคลิกขวาเอาเอาเกมค้างเราไม่ค้าง
ดูเหมือนว่าคู่จิ้นคู่นี้นี่มันจะเหมาะจริงๆนะครับใช่ไหมพี่ต้า
ไม่เท่าไหร่แต่อยากขออย่าค้างเหมือนเมื่อกี้
โอ้โห โคตรเถื่อนมาก
S S กับมีฮอก
เอ๊ะกับบีฮอคครับ
อ้าย พี่ว่าไม่แคสแม่งแล้ว
ความไม่ยั้งเลยเพื่อน โอ้โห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 
แหลกมาก
แหลกมากจนแทบผมนั่นไม่ได้นะฮะ อันนี้แบบช่วยผมบ้างใช่ไหมครับเนี่ย โดนตีคนเดียวเลย
โดนตีแล้วเนี่ย
สองคนเลยเฮีย เออตะลึง เอส พิต้าผมตัดผมอัดไอเอสเอง
อะไรอะไรไม่ต้องไม่ต้อง
จัดการมาเอ ส เฮ้ย
เกสึกะเทนโช
อือหือฝึกเทนโช
กันก่อนกันก่อน
พิต้าของกันไงวะ กดลงเหรอ
กดลง
เฮ้ยจะแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อ้าเออเออ
ผมตายหาไปแล้วผม
โอ้ยเก่งเขาตายไปแล้วนะฮะเราก็อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ถ้าผมรู้คือพี่ตาไม่เชื่อผมอะไรเลยผมลุมคนเดียวเลย
โดนสกรรมแล้วโว้ย
และ และคนดูครับดูฟ้าผมไงครับโอ้โห ขนาดผมตานี่มันยังเต็มและลงคอ
โอ้ยพอเธอแหลก เครื่องกูรับไม่ไหว มึงเล่นเครื่องกูวาร์ปเลย
เจอข้าหน่อย
สังตูริโฮส
เฮ้อ
เออรับ damage โคตรรุนแรง
เออ รุนแรงจริงฮะ
เออ
หกแถมอีกหนึ่งดาว
วิชาสามดาบ
วิชาสามดาว มีห้องจะใช้แล้ว
ขอคืน ไปไหน
มานี่ก่อนจะโง่อาจจะมาพอดีเลยจัดให้เลย
เอาไปไหนอะมีฮอกมีฮอก
แต่ผมว่าเอ็ดดี้โดนแทนนะครับ
เอ็ดตายแน่นอนนะจังหวะนี้เออ กินเนื้อเน่า
กินเนื้อเน่าพอดีแหละ
เอาไม่ไม่ใช่
ไอ้ตายใช่ไหม
เอา
อืมเฮ้ยไปไกล แต่ผมรู้คือไอบี
เราเสียพี่เสียเปรียบ
ไอบีฮอกนี่ผม ถ้าผมจำได้นะครับบีฮอกนี่
จากเกสกะเทนโชนะ
อย่านะอือ
อืออือ
กันได้อยู่พี่ครับ
จิ๊บจิ๊บ อะไรตากูเอาคืน ถึงตากูเอาคืน
ดาหาฟาร์มเริ่ม ยังนึกว่ากันอยู่เหรอ กันอยู่เหรอ
นี่ไม่โดนด้วย
เนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษ
เยื่อ ขอโทษครับอาจารย์อาจารย์ขอโทษ
ขอโท ษ
ให้มาดูนะครับไอบีฮอกนี่รู้รู้สึกว่าบีฮอกนี่มันจะเป็น
มีหอก
บีฮอกนี่มันจะเป็น
พลังกู
พลัง รู้สึกว่าบีฮอกนี่อาจจะเป็นอาจารย์ของเฟอร์โรนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
โอ้โห ตายเลย
ว่าตายเลย
ก็
เหลือแค่ตัวเดียว
ก็นะฮะ
เหลือเหลือนิดเดียวยังทำไม่ได้
ก็นะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม
ที่ดูนะครับ
<laughs> ที่เข้ามาดูวิดีโอที่ผมบ่น
เวิร์กกับมันมาก